Hi guys, good morning นะคะ Today so early ตื่นเช้าเลยนะคะขี้ตายังอยู่ในตาอยู่เลย วันนี้นะคะตั้งใจจะไป recharge myself ไป brunch นะคะ แต่ว่ามีงานนิดหน่อยต้องไปทำก่อนก็คือต้องไปงานอีเวนต์เนาะ ตอนแรกวันนี้กะจะพักหน้าสดไปเลย เพราะว่าเมื่อวานอ่ะเจนเพิ่งกลับจากเกาหลีนะคะ และแอบไปฉีดหน้ามา ไปเลเซอร์หน้ามา แล้วตอนนี้หน้าแสบมาก หน้ายังแดงอยู่เลยนะคะที่ว่าแหละว่าวันนี้มีงานอีเวนต์ต้องไป มันก็เลยต้องแต่งหน้าจริงๆ ก็ถือว่าวันนี้เดี๋ยวจะ get ready with me กันนะคะ ในเวอร์ชันที่แบบใครที่เป็นผิวแพ้ง่าย ใครที่กำลังแบบระคายเคือง ใครที่เพิ่งไปเลเซอร์มาอย่างเจนอย่างเงี้ย แล้วผิวมันเริ่มอ่อนแออยู่ จะ get ready ยังไง จะแต่งหน้ายังไง ลงรองพื้นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไป get ready กันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ วันนี้นะคะจะใช้เจ้านี้เลยค่ะ Maybelline New York Fit Me Fresh Tint คือจะบอกว่าการที่จะใช้เมคอัพอะไรสักอย่างในการแต่งหน้าหลังจากที่เรามีการทำผิวไปเนี่ย หรือว่าเรามีการแพ้ไปเนี่ย มันจำเป็นที่ต้องปลอดภัยมากนะคะ แล้วก็บางเบา ไม่ทำให้ระคายเคืองผิวมากขึ้น อย่างใครแบบไปแพ้น้ำแพ้อะไรมาอย่างเงี้ย แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปแต่งหน้าทำงานเข้าเซตมันก็จำเป็นต้องแต่งใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยจริงๆพักได้ก็พักก่อนนะ แต่ว่าอย่างเจนเนี่ยมันพักไม่ได้ไงมันต้องไปทำงาน มันก็เลยจำเป็นที่ต้องเลือกของที่มันเหมาะสมปลอดภัย อ่อนโยน และที่สำคัญคือเชื่อถือได้นะคะ Maybelline Fit Me Fresh Tint เขาจะเป็น tint ผิว bright มีเนื้อที่บางเบานะคะทำให้สบายผิวทำให้ผิวหายใจได้ ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะกับคนที่เพิ่งทำหน้ามาหรือวันสบายๆ ให้ลุคมีความเป็นธรรมชาติผิว bright เนียน มัน blend ง่ายมากเพื่อนๆเห็นปะคือมันเนียนไปกับผิวมากๆ แล้วตัวนี้มันจะช่วย bright up ด้วยเพราะว่ามันจะมีวิตามินซีนะคะ และตัวนี้นะคะเขามี SPF 50
PA บวกบวกบวก
เลยนะคะ ซึ่งเหมาะมากเวลาเราแบบทำผิวอย่างเงี้ยเลเซอร์สำคัญสุดเลยคือว่ากันแดดนะคะ ถึงแม้เมื่อกี้เจนทากันแดดไปรอบนึงแล้วอะแต่พอรองพื้นของเราหรือว่าตัว tint makeup ของเราเนี่ย มันมีกันแดดเนี่ยมันยิ่งทำให้เราสบายใจมากขึ้นนะคะ เนื้อ tint นะคะ บางเบาเกลี่ยง่าย สามารถเกลี่ยด้วยนิ้วมือก็ได้ หรือว่าจะใช้ฟองน้ำช่วยก็ได้นะคะ รู้สึกสบายผิวมาก เนื้อสัมผัสแบบ see-through ใครไม่มีฟองน้ำอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะใช้นิ้วมือก็สะดวกมากเลยนะคะ คืออันเนี้ยเจนว่าเขาออกแบบเนื้อออกแบบอะไรมาดีมากเลยอ่ะ คือมันมีความ 3 in 1 ประหยัดเวลาชีวิตมาก ปกป้องก็ได้ ปกปิดก็ได้ บำรุงได้ด้วยนะคะ เพราะอันนี้เขาก็มีวิตามินซีอย่างที่เจนบอกใช่ไหมใครแบบเป็นคนแต่งหน้าลุคสบายๆทุกๆวันอยู่แล้วอ่ะ เจนก็คิดว่าอันนี้เป็น item must have ของคุณเลยนะ ตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหลายเฉดสีมากๆนะ สีที่เจนใช้ก็คือเบอร์ 01 ใช่ไหม เขาจะมี undertone แบบสีโทนเหลืองก็มีสีโทนชมพูก็มี neutral ก็มีนะคะ สาวๆ สามารถไปเลือกสีเฉดตามตัวเองได้เลยนะ และที่สำคัญคือขอป้ายยาหนักมาก เพราะว่าราคาคือแบบโอ๊ย friendly มากๆ อันนี้นะคะบอกเลยว่าใช้ได้ยาวๆ นานๆ 30 ml ราคาเพียงแค่ 299 บาท หรือใครที่อยากจะทดลองใช้ดูก่อนเขาก็จะมีแบบซองด้วย ซึ่งแบบซองเนี่ยมันจะ 5 ml ราคา 49 บาทเท่านั้นเองค่ะ ขอย้ำอีกหนึ่งทีแล้วกันใครที่กังวลนะคะ ในเรื่องของผิวระคายเคืองง่าย ผิวแพ้ง่ายเนี่ยหรือว่าอย่างเจนที่มัน sensitive เพิ่งไปทำผิวอะไรมาเนี่ยแนะนำเลยว่าตัวเนี้ยไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเขาเนี่ยมีการผ่านทดสอบเรียบร้อยแล้วจากผู้เชี่ยวชาญ ว่าอ่อนโยนไม่ระคายเคืองไม่ทำให้ผิวอุดตันนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมไม่มีสารที่ทำให้เราอักเสบแน่นอนค่ะ ตอนนี้ finish ผิวนะคะ ผิวสวยแล้วเดี๋ยวเรามาลงแป้งกันแตะเบาๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งตากันนะคะ ซึ่งตาวันนี้จะแต่งแบบว่าง่ายๆเนาะเพราะว่าถึงแม้จะเป็นงานอีเวนต์แต่ว่า it's still mine เดี๋ยวนี้เรามีตาสองชั้นแล้วด้วย มันก็จะยิ่งแบบดูวาวขึ้น แล้วก็จะใช้สีน้ำตาล matte นะคะ มาทาขอบตาล่างนิดนึง เอาละค่ะ แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น finish look ของเจนในวันนี้เนาะ นี่ตั้งใจจะแต่งหน้าเบาๆ เท่านั้นเอง เพราะวันนี้เราใช้เป็นแค่ tint ใช่ไหมแต่ว่าให้ finish look ที่แบบว่าโอ้โห เหมือน full makeup จริงจังมากๆ คือมันสวยมาก ดูงานผิวซะก่อน คือเลิศไม่ไหวนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจนจะใกล้เวลาออกจากบ้านแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนนี้เจนออกจากบ้านตอนประมาณเที่ยงครึ่งใช่ไหมไปถึงงานอีเวนต์ก็น่าจะประมาณบ่ายโมงพอดี แล้วก็เดี๋ยวไปทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อ และเดี๋ยวตอนเรากลับบ้านมาตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู before after เลยว่ารองพื้นเนี่ยที่มันเป็น tint เนี่ยมันสามารถอยู่ได้ติดทนนานแค่ไหนนะคะ จะได้เป็นการแบบรีวิวกันเห็นชัดๆไปเลยนะคะ ว่าไม่ใช่แต่งหน้าสวยอย่างเดียวแต่ว่าตกเย็นคือบ่ได้ก็ไม่ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะคะจะมาอัปเดตอีกทีค่ะ เอาละค่ะ เมื่อกี้ก็เสร็จงานอีเวนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้พบปะเพื่อนๆ ก็เลยตอนนี้แวะมาซื้อ grocery นึง เพราะว่าต้องมีซื้อของเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นพวกผลไม้ต่างๆอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านไม่มีพอดี แล้วก็เดี๋ยวพอ grocery เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปหา brunch กินแหละ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ late มาหลายชั่วโมงแล้ว เมื่อกี้นี้นะคะ ก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้ก็คือออกไปหลายชั่วโมงมาก ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา4โมงครึ่งแล้วนะคะ เพิ่งจะได้กินข้าวเที่ยง ก็เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าหน้าเจนอะที่เราใช้เมื่อเช้านี้นะคะ Maybelline Fit Me Fresh Tint เนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวขอดูกระจกหน่อย เฮ้ยทุกคนติดทนหน้าอยู่เลย นี่ขนาดใช้หน้าทั้งวันอะผิวยังดีอยู่เลย Hi guys, I'm back home. ตอนนี้เจนก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาตอนนี้6โมง44 นาทีนะคะ แต่งหน้าตั้งแต่ 11 โมงใช่ไหมแล้วก็ออกไปใช้ชีวิต โอ้โห นานเหมือนกันนะแต่ว่า makeup ยังสวยอยู่เลยนะคะ ไม่ค่อยเติมหน้าระหว่างวัน ไม่ค่อยซับหน้า อันนี้คือหน้าเพียวๆ ไม่ได้จับอะไรเขาทั้งสิ้นนะคะ แต่ก็ดังได้แบบ finish แบบนี้นะ Amazing มากอะอาจจะเห็นว่ามันมีเงาเงาหน่อยช่วงบริเวณตรงแก้มตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่ได้รองพื้นหลุดนะเอาดูดีๆเลยเอาดูใกล้ๆ ตรงร่องแก้มเนี่ย คือเจนแก่แล้วอะมันก็จะมีร่องแก้ม แต่เนี่ยไม่ตกร่องเลย seamless มาก เวอร์มาก ดีมาก finishing คือยังสวยอยู่เลยนะคะ จริงๆ ถ้าเจนแค่แบบซับหน้าอีกนิดนึง แล้วก็โปะแป้งไปหน่อยนี่คือเหมือนแต่งหน้า fresh มากๆนะ หน้าเจนคือไม่หมองเลยนะคะ สีคอกับสีหน้ายัง seamless เหมือนกันอยู่เลยนะ amazing แล้วก็มาต่อในเรื่องที่ 3 ก็คือความระคายเคืองผิวคือปกติเจนอะถ้ารองพื้นมันเหมือนมีchemical มากๆ เจนจะรู้สึกเลยว่าถึงบ้านแล้วอยากจะล้างหน้ามันจะคันยิบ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 อะไรเงี้ยพอพูดแล้วเพิ่งจะมาสังเกตว่าเออจริงว่ะมันไม่รู้สึกแสบคันเลยอะทั้งๆที่ปกติจะเป็นแบบเฮ้ยถึงบ้านแล้วต้องรีบล้างหน้าใช่ไหมเพราะงั้นอะเออถือว่าเป็นรองพื้น tint ที่อ่อนโยนกับผิวมากๆ เพราะงั้นถือว่า Maybelline New York Fit Me Fresh Tint ตัวเนี้ยองค์ประกอบคือดีมากเลยนะ
แต่งหน้าสวยเหมือนรองพื้น แต่บางเบารู้สึกสบายผิว
สีไม่หมองนะคะ และก็ไม่ระคายเคืองผิวจริงๆ เพราะมันไม่แสบไม่คันนะ ปกติมันต้องคันยิบๆแล้วด้วยว่า end of the day อ่ะ เออ amazing มาก เลิศมาก ใครที่กำลังมองหารองพื้นแบบนี้อยู่นะคะ เหมาะกับการใช้ everyday หรือวันที่เราผิวอ่อนแอ แพ้ฝุ่น แพ้เครื่องสำอางมา แล้วต้องการแต่งหน้าอยู่ดีอะไรเงี้ย ใช้ตัวนี้ได้ เป็นอีก item หนึ่งเลยนะคะ ที่เจนอยากจะแนะนำ recommend ให้ you guys have it มาก คือมันแบบ must have item เลยอะช่วงนี้ใครที่รู้สึกว่าเหนื่อยไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะคะ เจนก็ suggest ให้แบบว่าไปหากิจกรรมทำ spend time with yourself อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้หาเวลาออกไป spend time กับตัวเองมากขึ้นนะ จะได้แบบว่าไม่เครียด recharge yourself นะคะ งั้นวันนี้จะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเจนก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยละกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย